ปุ้ยนะฮะและซุ้มนี้นะครับก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งนะครับ ซุ้มยำยำนี่และซุ้มนี้เป็นซุ้มของคมชัดลึกนะครับ ดูว่าเขามีกิจกรรมอะไรนะครับ
ครับ แล้วอย่าลืมรอลุ้นนะครับ ฟรีคิกพิชิตเงินล้านในสนามนู่นนะครับ เพราะว่างานนี้คมชัดลึกถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมส่งคูปองจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะคะ เขียนทายมาว่าทีมไหนจะได้เป็นทีมที่ชนะเลิศ
ถ้าชนะเลิศนี่จะได้เงิน
เจ็ดล้านบาทไปคนเดียว แต่ทั้งหมดทั้งมวลรวมแล้ว
มาลุ้นเล่นเกมเกมเศรษฐีของบอลโลกเนี่ยจะได้เงินทั้งหมด
สามสิบ ล้านครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะลูกค้าที่มาเที่ยวในงานการแข่งขันฟุตบอลตรงนี้นะคะเราก็จะมี การที่ลูกค้าสนใจจะสมัครสมาชิกหนังสือพิมพ์คมชัดลึกในมูลค่า สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยเราจะมีสิทธิพิเศษให้กับลูกค้านะคะก็คือจะเป็นกล้องสติ๊กเกอร์โพลารอยด์มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท
และนี่คือบรรยากาศในรอบตัดเชือกนะครับมาดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์ที่จะได้รับหนึ่งล้านบาทในวันนี้โอ้ พอพอนะครับก่อนคุณรู้ละ อาจจะเกม ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากนะครับกว่าจะลุ้นมาจาก สองหมื่น กว่าคนนะครับในที่สุดเราเหลือสามคนสุด สุด สุดยอดแล้วนะครับเนี่ยชื่ออะไรครับ ป๊อกครับ คุณป๊อกมาจากไหนครับ
พิษณุโลกครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเปียกครับจากมุกดาหารครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออู๊ดครับ
อู๊ด
ครับผม
อู๊ดทำอะไรครับ
เรียนอยู่ครับตอนนี้
ตื่นเต้นสุดขั้วจริงๆนะครับใครต่อไปนี้ทั้งสามคนที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้จะเป็นหนึ่งของคนที่กำลังจะได้รับรถยนต์นะครับพร้อมเครื่องเสียงที่ติดในรถยนต์นะครับมูลค่ารวมแล้วหนึ่งล้านบาทกลับบ้านไป ฟรีคิกพิชิตเงินล้านรออยู่ข้างหน้าแล้วครับแป๊บเดียวครับ และช่วงนี้นะครับจะเป็นการถ่ายทอดสดด้วยนะครับช่วงพักครึ่งนะครับจะถ่ายทอดสดให้เห็นเลยว่าใครจะเป็นคนพิชิตหนึ่งล้านบาทอันนี้นะครับโดยเฉพาะคน คนที่อ่านหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับอย่าลืมตัดคูปองด้วยนะครับและส่งเข้ามาลุ้นรางวัลเกมเศรษฐีบอลโลกสามสิบล้านบาทกับคมชัดลึกนะครับแล้วก็ยังมีการชิงเงินรางวัลจากการทายผลฟุตบอลโลกนะครับรับเงินสดไปทันทีเจ็ดล้านบาท ช่วงเวลาที่นักบอลทุกคนพร้อมที่จะฟาดฟันกันแล้วครับกับนัดพิเศษดวลแข้ง ในปีนี้ฟุตบอลบาร์เซโลนาและ บี อี ซี เทโลออลสตาร์พร้อมแล้วเชิญชมกันได้เลยครับ
ครับคุณเปิ้ลนาครศิลาชัยนะครับก็พาทุกท่านไปชมกิจกรรมของคมชัดลึกรวมทั้งฟรีคิกพิชิตเงินล้านกันมาแล้วนะครับรอบสุดท้ายจะเตะ ลุ้นว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศฟรีคิกพิชิตเงินล้านของคมชัดลึกในช่วงพักครึ่ง หลังจากที่เกมบาร์เซโลนากับ บี ซี เทโรสตาร์ เตะใน สี่สิบห้า นาทีแรกไปแล้วและตอนนี้ครับนักเตะทั้งสองทีมนะครับเตรียมพร้อมที่จะลงสู่สนามแล้วครับ ก็เป็นการแข่งขันนัดพิเศษที่สโมสรเจ้าบุญทุ่มของสเปนนั้นเดินทางมาโชว์ฝีเท้าในเมืองไทยของเรานัดเดียวเลยนะครับเดินทางมานัดเดียวแข่งเสร็จกลับประเทศสเปนทันทีครับไม่มีไปพักที่ไหนแวะที่ไหนไปเตะที่ไหนอีกเลยนะครับเดินทางมาเมืองไทยเราเพื่อโชว์ฝีเท้าให้แฟนๆชาวไทยเราได้ชมโดยเฉพาะครับเป็นครั้งแรกสุดนะครับที่ บาร์เซโลนาเดินทางมายังประเทศไทยของเรา
ถือว่าวันนี้นะครับมีบรรดาแฟนบอลเข้ามาชมการแข่งขันค่อนข้างหนาตาทีเดียวนะครับ และบรรยากาศในสนามค่อนข้างจะอารมณ์เย็นสบายดีนะครับ
บาร์เซโลนาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปแล้วก็ของโลกเลยก็ว่าได้นะครับมีเกียรติประวัติต่างๆมายาวนานเลยทีเดียวนะครับ สโมสรบาร์เซโลนานี่ก่อตั้งเมื่อปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ครบหนึ่งร้อยปีของสโมสรไปเมื่อ สามปีก่อนหน้านี้เองนะครับปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เคยเป็น แชมป์ฟุตบอลลีกของสเปนหรือที่เราเรียกกันว่าฟุตบอลลาลิก้าทั้งหมด สิบหก ครั้งด้วยกันนะครับเป็นแชมป์ Spanish Kings Cup อีก ยี่สิบสี่ ครั้ง นอกจากนั้นยังเคยเป็นแชมป์สโมสรยุโรปหนึ่งในสี่สโมสรที่ได้แชมป์สโมสรยุโรปครบทั้งสามถ้วยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยูโรเปียนคัพหรือในชื่อปัจจุบันที่เรียกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่บาร์เซโลนาก็เคยครองแชมป์มาแล้ว หนึ่งสมัยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สิบ ปีที่แล้วซึ่งปีเดียวกัน